มาลองสมัครสมาชิกหนังสือพิมพ์ The Economist กันไหมครับ คุณมีสิทธิ์เลือกสมัครสมาชิกได้สองแบบระหว่าง หนึ่ง สมาชิกแบบดิจิทัล สามารถค้นหาและอ่านข้อมูลออนไลน์ได้ตลอด หนึ่ง ปี ราคา ห้าสิบเก้า ดอลลาร์ สอง สมัครสมาชิกแบบดิจิทัลบวกปริ้น สามารถค้นหาและอ่านข้อมูลออนไลน์ได้ และได้รับหนังสือพิมพ์ทุกฉบับตลอด หนึ่ง ปี ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ เลือกแบบไหนดีครับ เก็บคำตอบไว้ในใจก่อนนะครับ คราวนี้ผมลองเพิ่มตัวเลือกให้คุณอีกหนึ่งอัน คุณมีสิทธิ์เลือกสมัครสมาชิกได้สามแบบ ระหว่าง หนึ่ง สมาชิกแบบดิจิทัล สามารถค้นหาและอ่านข้อมูลออนไลน์ได้ตลอด หนึ่ง ปี ราคา ห้าสิบเก้า ดอลลาร์ สอง สมาชิกแบบปริ้นได้รับหนังสือพิมพ์ทุกฉบับตลอด หนึ่ง ปี ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ สาม สมาชิกแบบดิจิตอลบวกปริ้นสามารถค้นหาและอ่านข้อมูลออนไลน์ได้ และก็ยังได้รับหนังสือพิมพ์ทุกฉบับตลอด หนึ่ง ปี ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ เช่นกัน คราวนี้คุณจะเลือกแบบไหนครับ นี่คือการทดลองจริงที่แดน อาเรียลีเขียนไว้ในหนังสืออันโด่งดังที่ชื่อ Predictably Irrational อาเรียลีให้นักศึกษา เอ็ม บี เอ ของเขาจากมหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที ซึ่งถือว่าโคตรฉลาด ทดลองเลือกตัวเลือกจากทั้งสองกรณี ในการเลือกที่หนึ่ง ซึ่งมีสองตัวเลือก นักศึกษา หกสิบแปด คนเลือกสมัครแบบดิจิทัล ซึ่งราคาถูกกว่า ส่วนอีก สามสิบสอง คนเลือกแบบดิจิทัลบวกปริ้น ก็ดูจะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะบางคนก็ไม่ได้ชอบอ่านหนังสือพิมพ์เป็นฉบับๆ แต่สะดวกกับการอ่านบนมือถือมากกว่า แถมยังประหยัดเงินไปได้ตั้งเยอะจริงไหมครับ คราวนี้เมื่อให้นักศึกษาอีกกลุ่มทดลองการเลือกแบบที่สอง ซึ่งมีสามตัวเลือก คุณคิดว่าผลจะเป็นยังไงครับ ปรากฏว่ามีนักศึกษาเพียง สิบหก คนที่เลือกแบบดิจิตอล และมีนักศึกษาที่เลือกแบบดิจิตอลบวกปริ้นถึง แปดสิบสี่ คน ในขณะที่ตัวเลือกแบบปริ้นอย่างเดียวมีคนเลือก ศูนย์ คน เรามักไม่ได้ตัดสินใจจากข้อดีข้อเสีย แต่เราตัดสินใจจากการเปรียบเทียบ เคยไหมครับ เวลาที่คุณเดินเที่ยวในตลาดนัดที่มีของกินให้เลือกหลากหลาย คุณกับเพื่อนหรือแฟนหันไปมองหน้ากันและถามกันและกันว่า กินอะไรดี โดยที่ต่างก็ไม่มีคำตอบให้แก่กัน หรือเวลาที่คุณเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต กะจะหาขนมกินแก้เบื่อเวลาดู Netflix โดยไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้าว่าอยากกินขนมอะไร คุณมักลงเอยใช้เวลาเลือกอยู่นานแสนนาน จากตัวเลือกมหาศาลบนชั้นวางสินค้า แม้แต่การเลือกดูหนังใน Netflix ก็ยังกินเวลาเนิ่นนานจนหลายครั้งตัดสินใจเลิกดูดีกว่า นี่คือปัญหาของการมีตัวเลือกมากเกินไปครับ ทางแก้เหรอครับ ก็หาอะไรมาให้เปรียบเทียบให้ชัดๆไปเลยไง ร้านอาหารหลายแห่งรู้ความลับเรื่องนี้ดี พวกเขาจึงมักใส่เมนูอาหารราคาแพงหูฉี่ลงไปในรายการ ประเภทที่ทำให้เราสงสัยว่ากะจะขายจานเดียวรวยเลยหรือไง เปล่าเลยครับ ร้านอาหารแค่ใส่มันลงไป เพื่อให้คุณมีตัวเลือกแย่ๆเอาไว้เปรียบเทียบ และลูกค้าที่เห็นเมนูแสนแพงนี้ก็มักจะลงเอยสั่งเมนูที่แพงเป็นอันดับสองเสมอ ที่เป็นแบบนี้เพราะคนเราชอบเปรียบเทียบครับ ในความเป็นจริง นิสัยชอบเปรียบเทียบโดยอัตโนมัติมันก็เป็นข้อดีนะครับ เพราะมันช่วยให้เราไม่ต้องเสียเวลาตัดสินใจกับตัวเลือกที่มีมากมายเกินไปในชีวิต สำหรับผมแล้ว การเปรียบเทียบเกิดขึ้นทุกวันเลยครับ ผมสั่งเมนูคอมโบเป็นอาหารกลางวัน เพราะเปรียบเทียบแล้วมันดูคุ้มกว่า ผมเลือกซื้อรถรุ่นท็อป เพราะเปรียบเทียบแล้วเพิ่มเงินอีกนิดเดียวก็ได้ฟังก์ชันทั้งหมด ผมเลือกแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสุด เพราะเปรียบเทียบราคาที่เพิ่มมานิดเดียว แต่ความเร็วได้เพิ่มขึ้นตั้งเยอะ แล้วคุณล่ะครับ เปรียบเทียบอะไรก่อนตัดสินใจบ้าง